สวัสดีค่ะ พบกับรายการตื่นขึ้นมากินตอนที่สองกับเจ๊แหววนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีใบงานวิเนียก็เลยไม่ได้ออกไปกินข้างนอกข้างนอก เพราะกินในงานแล้วมันก็อิ่มแล้ว ก็ไม่จำเป็นก็ต้องออกข้างนอก แต่ว่าถ้าหิวจริงๆ นี่ค่ะ แนะนำขนมปังกรอบไก่หยอง ทำไมต้องไก่หยองไม่รู้เหมือนกัน รู้ว่ารูเมทซื้อมาให้กินก็ดีก็อร่อยดีค่ะ อืมอยากรู้ไหมเป็นไง
ไม่ดี
เดี๋ยวชิมให้ให้ ชิมให้เห็นกันจะๆเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งอ่ะ แกะกูกินจริง
จริงจริง
เราก็ต้องกินให้ผู้ชมเห็นเลยนะคะ มีกันไกลไหม
อืม
เอากันไกลมาหน่อย เดี๋ยวให้มันไปตัดต่อวิดีโอเอง เห็นไหมเนื้อข้างบนอ่ะ อ่า
เห็นไหมตัดข้างในด้วยนะ
เราได้มาแล้วกรรไกรเพราะฉะนั้นเราจะลงมือกันนะคะ อย่างแรกนะคะเราตัดมุม แล้วอุ้ยมีกล้วยด้วยอ่ะ
ไม่จริงเลย
ไก่หยอง ทุกคนจะคิดว่าหน้าตาของไก่หยองเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของไก่หยองก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะให้เห็นกันจะๆเลยนะ
พริกเผาไก่หยอง
พี่อ่าเป็นพี่เขาไก่หยองเนาะก็ไม่เขียนไก่หยองหยอง
อืม
หน้าตาของไก่หยองเป็นนี้ค่ะ
กินกันเห็นจะจะค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ นี่คือหน้าตาคนที่ซื้อมาให้กิน ดูได้ดูได้ เขากินมา
อร่อยค่ะอร่อย
ความสวยไม่ใช่อุปสรรคค่ะ กินได้ค่ะ อืม
อ้วนไม่แคร์ค่ะ
อืมไม่พอค่ะ
ขออิ่มไว้ก่อน
ไอ้ว่า รายการนี้เรา ใช้การตัดต่อหรือเปล่านะ อืม ก็ไม่ทำการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่คือเวลา อ้าว มองไม่เห็นอีก เวรกรรม เอาเป็นว่า ตอนนี้มันคือ ตีสองสามสิบสี่ค่ะ
แล้วใครเขาจะเชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องของเขาเลย เรื่องประมาณนั้น อ๋อ
อร่อยค่ะ
นี่ค่ะ เวลา อร่อยจริง เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ อ๋อหิวน้ำอ่ะ
น้ำมัน
ถือว่าขึ้นแล้ว อืม
กินอย่างมีความสุข
อร่อยมากค่ะ อืม รู้ปกติกินเข้าไปด้วยแล้วมั้งอ่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์เรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
อืม อร่อย
เรายังมีกล้วยค่ะกล้วย กล้วยเล็บมือนางอบน้ำผึ้ง
อืม
อบแห้ง
แปะแปะสิคะ
แกะปิดไม่ได้ค่ะถ้ากินก็ต้องกินให้หมดค่ะ
โอ้ยอร่อยอืม อืม
มันเป็นซีนอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อันนี้เก็บเก็บได้ปะ
เก็บได้เอาพลาสติกอย่างนี้ออก นั่นแหละ
แม็กแม็กนะครับ
กินนี่เรา เรายังมีอีกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเรามีเบงเบงค่ะ
เบงเบงค่ะ อืม
กินเห็นกันจะๆเลย กินว่า
อาจจะ เฮ้ยเบงเบงธรรมดาแต่ว่าตอนตีสองถ้าเราหิวจริงเบงเบงช่วยได้ค่ะ
อืม
นี่เห็นไหมคะบริการแกะถึงที่ เบงเบง โอ้ นี่ค่ะมีเขียนด้วยว่าเย็นไว้เพื่อน ฮ่าน่ากินใช่ไหมล่ะ จัดไข่นะครับ
มีเขียนด้วยว่าใครโทรกลับขอให้หลับฝันดี
อืม สุดยอด อร่อยมาก จริงจัง อืม นี่ลองชิมโชว์เนี่ย
กินจริงอะไรจริง
อืมลองชิม อ๋อ อืม คุณหมอเขาวางอันเลย หัวอ้วนบอยช็อกโกแลต อืม
กินตอนตีสองหุ่นได้
หอมเพรียวขนาดนี้ค่ะ
ผม อ้วนพีขนาดนี้ค่ะ
หอมเพรียว อืม
ดูลำแขน ลำแขน กับแขนท่อนบน
ก็คือจะได้กล้ามเนื้อค่ะ นี่เขาว่าเรียกว่ากล้ามเนื้อบนและกล้ามเนื้อล่างนี่คือกล้ามเนื้อบนนี่คือกล้ามเนื้อล่าง
รู้สึกว่าร้อยย้อย
ไม่มากมายหรอก จริงๆค่ะ ก็ จากการวิเคราะห์นะคะที่ได้กินเข้าไปแล้ว เราจะพบว่าไก่หยอง ก็ ก็ดีอะค่ะ ถ้ามันมีน้ำอืม
น้ำมันหมกค่ะมีน้ำค่ะมีน้ำ
มีน้ำนี่ไม่บอกไม่บอกตอนแรกหิวอะ มาลองก่อนนะ
เรากลัวเขากินแล้วยังกินแล้วกินให้หมดอ่ะ
นี่นะ อ้าว น้ำผึ้งน้ำผึ้ง หยิบน้ำผึ้งมาโฆษณาหน่อยสิ
เหรอ
น้ำผึ้งคือแบบอะไร
เคล็ดลับของสีผิวนี้ค่ะ นั่นคือน้ำผึ้งนั่นเองกินแล้วจะผิวแบบนี้ค่ะ
ผิวน้ำผึ้งค่ะ อ้าวโหแม่งหยิบขวดหลอดมาเล็กมาก น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสวนจิตรลดาค่ะ อาจจะคิดว่าเฮ้ย แล้วไงอะ รู้ไหมคะว่าน้ำผึ้งเนี่ย ในขณะที่จะต้องการความหวานอะมันก็หวานนะ เราไม่ต้องการมันก็หวานไม่ได้ตรงนี้อะไรค่ะชอบชอบอร่อยอร่อย ถ้าเราไม่มีอะไรกินก็น้ำผึ้งตอนนี้คือกินจนเหลือแค่เนี้ย มันเหลือแค่เนี้ยกินเปล่าๆใส่ปลาก็ สุดยอดเลย จะให้กินให้ดูก็เกรงใจอันนี้แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กินไม่ได้ใช้พอกหน้าหรือมาร์กอะไรทั้งสิ้นยืนยันค่ะจริงไหมคะ
ยืนยันค่ะ
มีการยืนยันนะคะมากกว่าหนึ่งคนทำให้เรารู้ว่า ตอนตีสองเราก็มีอะไรให้เรากินเยอะแยะนะคะ ก
ถึงไม่ซื้อเราก็มีค่ะ
็ มีค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะว่าเอ๊ะเราต้องตื่นมากินตอนตีสองเดียวเหรอไม่เราอยู่ตอนตีสองเราก็กินได้ค่ะ ก็ จากที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ เอาไว้โอกาสหน้า ค่อยคุยเจอกันใหม่นะคะ
แล้วค่อยจะมาแนะนำรายการอาหารตอนตีสองใหม่ค่ะ
เอ่อถึงตอนนั้นก็จะไม่ได้เจอหนังหน้าอย่างนี้รีบๆดูนะคะว่าหนังหน้าครั้งแบบนี้มีแค่ครั้งเดียว ก็ขอจบรายการตื่นขึ้นมากินตอนตีสองกับเจ๊แหววแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำก่อนนอนนะคะ
สวัสดีค่ะ